สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนและขอต้อนรับเข้าสู่ patch 12.1 ไม่รู้เลยว่าเขาเป็น 12 แล้วนะครับ ตอนแรกเรานึกว่าจะเป็น patch 11.25 แต่ว่าตอนนี้กลายเป็น patch 12.1 เรียบร้อยแล้วนะครับ ปีใหม่คนใหม่ patch ใหม่กันนะครับ เรามาดูซิว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับทุกคน แต่ดูก็รู้เลยว่าหน้าตาสวยๆ waifu เริ่มขนาดนี้ meta ขนาดนี้เกลื่อนขนาดนี้ไคสะน่าจะไม่รอด เรามาดู patch highlight สั้นๆกันนะครับ เราจะเห็นว่ามีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะว่า patch นี้นะครับใช้เวลาตั้งเดือนหนึ่งเพราะว่ามีการหยุดปีใหม่นะครับ ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ปรับอะไรมาค่อนข้างสักพักละ จากตอนแรกแบบช่วงประมาณ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เอง มีการ buff จักรพรรดินักประดิษฐ์ยอร์เดนนะครับ มีสเวเซลฟิน ส่วนพวก nerf นะครับก็เป็นพวกสามัญประจำบ้านอย่างสองแสง ในที่สุดสองแสงก็โดน nerf เรียบร้อยแล้วนะครับสองแสงสมควรโดน nerf มากๆ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ พูดไงดี มันค่อนข้างที่จะแบบเป็นอะไรก็ตามที่ใส่ปุ๊บก็ดีปั๊บ ไม่ต้องเล่นอย่างอื่นกันพอดีนะครับสำหรับสองแสง กาลิโอก็โดน ผมว่าน่าจะโดนแบบสาย AD สายโปรดกูเอง ไคซาอันนี้น่าจะโดนอยู่แล้วแหละครับ เพราะว่าไคซาค่อนข้างเกลือนแล้วก็โกงเวอร์ไปหน่อย มีเออร์กอตโดนเพิ่มไทม์เคสแล้วก็เคสลินนะครับ หลักๆจะเป็นตัวที่อยู่ใน top top meta ในปัจจุบันมาแล้วต้องดูสิครับว่าจะมีอะไรอีก แล้วก็มีพวก augment มากมายเลยทีเดียวครับ มีไอเทมเล็กน้อยด้วย มีการ rework อย่างหนึ่ง แล้วก็มีการปรับปรุงเล็กน้อยนะครับดูซิว่าจะมีอะไรกันบ้าง เรามาดูการเปลี่ยนแปลงโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่กันดีกว่านะครับ ใหญ่เหมือนเป้าหมายปีใหม่ของผม อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของ augment นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงพวกหัวใจหรือว่าพวก Augment Heart แล้วก็ Augment Crest ตัวนี้ผมจะขอข้ามแล้วกัน คือผมว่ามันสำคัญแหละที่มันเปลี่ยนพวกตัวอะไรก็ตามที่เราจะได้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าในจุดนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขนาดนั้นนะเนี่ย ก็คือเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนตัวที่เราจะได้ต้นเกม เวลาเราได้พวก augment แบบในรอบแรก ๆ มากกว่าก็คือ อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าต้องรอดูกันครับ แต่มันไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ขนาดนั้นนะผมว่า เรามาดูอะไรอย่างอื่นที่มันน่าสนใจกว่านี้ดีกว่าครับ โบนัสความเร็วโจมตีจาก Augment Ardent Censer นะครับมีการเพิ่มขึ้น แล้วก็การเพิ่มความเสียหายจาก Ascension นะครับทำการโคตรลดลงเหลือแค่ 50%เอง แต่ก่อนมัน 100%เลยเนี่ยไอ Augment ของ Kayle เนี่ย โบนัสพลังชีวิตของ unit ที่สวมใส่ Cybernetic Implant นะครับ ก็มีการโดน nerf อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันโกงนะเนี่ย Augment Cybernetic Implant หรือว่า Augment ที่ว่าตัวไหนมีไอเทมจะเพิ่มพลังโจมตีกับเลือดปะกลายเป็นว่ามันเป็น Augment ที่แบบมามืดไปเฉยเลย โบนัสพลังชีวิตจาก Duet นะครับหรือก็คือแสงอันที่ 2 ที่จะเพิ่มเลือดจากคนที่อยู่ในแสงด้วยเนี่ยเหลือลดลง เพราะว่าสองแสงมันโคตรโกง มีการ rework Augment ใน patch นี้ครับ Lifelong Learning ผู้ทรงภูมิ จะเปลี่ยนเป็นจะมอบพลังเวท 2 หน่วยให้กับผู้ทรงภูมิ ทุกครั้งที่จบการต่อสู้ แล้วก็เพิ่มอีก 2 หน่วยหากพวกเขามีชีวิตรอดหลังจากการต่อสู้ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นว่าถ้ารอดถึงจะเพิ่ม ตอนนี้เขามีการเปลี่ยนให้มันแบ่งๆกันครับ ขอแค่ จบการต่อสู้ก็พอ เขาอาจจะกันพวกแบบทรงภูมิเวลามันตายแล้วคือ augment นี้มันเป็น augment ตายเลยมั้ง ถ้าสมมติหยิบแต่ก่อนเนี่ยหยิบแล้ว Long Learning มา แล้วตัวละครทรงภูมิแม่งไม่รอดเลย ก็คือเป็น augment ตายไปเลย เพราะว่าทรงภูมิเนี่ยถือจะฮิวดี แต่มันบางมากๆครับ ดังนั้นก็เป็นการ rework ที่ค่อนข้างดี เป็นการ rework ที่คอวิกเตอร์น่าจะสนใจ โบนัสเกราะแล้วก็ต้านทานเวทจาก Makeshift Armor นะครับ หรือคือใครไม่มีไอเทมจะได้รับ buff ไป มีการเพิ่มขึ้นด้วย ถือว่าน่าสนใจครับ เพราะว่าเป็น augment ที่ค่อนข้างจะดีต้นเกมมากๆเลย Dead Defense หรือว่า Dead Dance ละกันนะฮะ ที่เป็นตัวเลือกในพอร์ต Von Armory จะมอบค่าดูดเลือดจากความเสียหายที่ทำได้ 20%แล้ว ความเสียหายเวทในการโจมตีตามพลังเวทจาก Spellblade หลังจากไล่นะครับ ก็มีการเพิ่มขึ้น เหลือคือ Lich Bane ที่เป็น augment ของทางอาคมนั่นเอง พลังโจมตีและพลังเวทต่อจำนวนคุณสมบัติที่แสดงผลอยู่ของ Stand United นะครับ มีการลดลงเหรอ โอ้โห อาจจะเป็นเพราะว่า comp ในปัจจุบันเป็น comp ที่แบบกระจายกระจายกันด้วย แต่ก่อนจะแบบมี comp จินเนี่ยที่แบบจะแบบมีเผ่ามี class buff เยอะ จะใช้ Stand United ได้คุ้ม แต่ว่าหลังๆแบบมีทั้ง comp ฟิโอล่าหิวแสง มีทั้ง comp อะไรมากมาย comp Legend ก็หยิบได้โคตรโกง late game ผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะ nerf Stand United แต่ว่าถ้า nerf แบบนี้เนี่ยคือแบบ ก็กลับไปเล่นยากเหมือนเดิมเลยนะอันนี้คือแบบเป็นการ rollback ให้กลับเป็นเหมือนเดิมเลยปะเนี่ย การเผาตามพลังชีวิตสูงสุดจาก Sunfire Board นะครับ ก็มีการลดลงเหมือนกัน ก็คือ Sunfire Board โคตรโกงเลยแหละ พลังชีวิตจากร่างโคลนของ Woodland Charm กลายเป็น1,600ผมยังตลกไม่หายเลย Woodland Charm มันโกงเกินสีทอง แต่ไม่โกงถึงขนาดเป็นสีรุ้งอะสำหรับ augment นะผมว่ามันมี augment อย่างอื่นที่แบบค่อนข้างโกงเวอร์ไปเลย แต่ถ้าเทียบกับ Woodland Charm ซึ่งตอนแรกเหมือนกับดีไซน์มาให้กลายเป็นสีทอง พอแบบมีการปรับเลือดอะไรประมาณนี้ มีร่างโคลนอะไรประมาณนี้ เพิ่มเลือดอะไรแบบนี้ มันก็โกง แต่สำหรับผมมันไม่โกงเวอร์ถึงขนาดแบบเป็นสีรุ้งอะ่ะ ผมโคตรสงสาร Woodland Charm เลย แต่ผมว่า Woodland Charm เป็นสีทองก็ยังโกงอยู่ดี เป็นสีรุ้งก็โกงเกินไป เอาเป็นว่าอยู่สีรุ้งไปก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้สำหรับ augment Woodland Charm Augment แบบเปลี่ยนแปลงใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูคุณสมบัติกันดีกว่า ผมขอข้ามไอ้ยาวๆนี้แล้วกันนะ เปอร์เซ็นต์การลดความเสียหายของเทคโนเคมีนะครับ มีการลดลงเหลือแค่ 20%เอง เพราะว่าตอนนี้เทคโนเคมีเล่นได้หลายเผ่า แล้วก็ค่อนข้างโกงเกินไปนะครับ การฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุดของเทคโนเคมีมีการเพิ่มขึ้นแทน ก็คือจะลดความเสียหายน้อยลง แต่ว่าจะฮิวมากขึ้น แล้วก็ความเร็วโจมตีละครับ ก็โดน nerf นะครับ ความเร็วโจมตีของเทคโนเคมีเวลาได้ buff มาก็โดน nerf ไปที่เลเวล1ฮะ ก็คือที่เทคโนเคมี 3 โดน nerf แทน แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีการเพิ่มขึ้นที่เทคโนเคมีท้ายๆ ก็คือการไม่ให้เทคโนเคมีโกงต้นเกมเกินไป โอ้ อันนี้น่าสนใจครับ โบนัสความเสียหายของโทรลาชมีการเพิ่มขึ้น รู้สึกว่าเผ่า จักรพรรดิเนี่ยจะค่อนข้างแบบหลุด meta หลุดแบบหลุดความนิยมไปสักพักเลย เพราะว่าตัวละครค่อนข้างที่จะโดนดูดไปใช้กับ comp อื่น แล้วก็เผ่าจักรพรรดิเองเนี่ยเล่นยากอยู่แล้ว ก็เลยมีการ buff เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็โดน buff มาเหมือนกัน โบนัสความเสียหายของ unit จักรพรรดิก็เพิ่มขึ้นด้วย เขาอาจจะดัน comp จักรพรรดิ5ฮะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ work ป่ะนะ พลังชีวิตพื้นฐานของหมีจักรกลของนักประดิษฐ์นะครับมีการเพิ่มขึ้น เกราะและต้านทานเวทของหมีจักรกลของนักประดิษฐ์ก็เพิ่มขึ้นอีกด้วยเขากำลังจะ buff ให้นักประดิษฐ์5เล่นได้ มันเล่นไม่ได้อยู่ดีนะผมว่านักประดิษฐ์5ดีกลางเกมมากๆแต่ว่าจะโคตร drop ใครที่เล่นนักประดิษฐ์จะรู้เลยว่านักประดิษฐ์5เนี่ยจะโคตร drop หลังจากแบบ รอบที่5ไปแล้วอะรอบที่5 late game ที่แบบคนเขาเป็นเลเวล8มี comp ดีๆมากมายผมว่านักประดิษฐ์5แม่งโคตร drop เลยหมีจะแทงได้แป๊บเดียว buff เลือดมา100เพิ่มเกราะมานิดนึงไม่รู้ว่าจะพอเปล่านะครับการฟื้นฟู mana ต่อวินาทีของ2แสงนะครับก็มีการลดลงเป็นแค่3 mana แทน โบนัสการเพิ่มพลังขององค์กรนะครับมีการได้ buff ว่าเป็นองค์กร7ก็คือองค์กร7จะโคตรโกงแต่ประเด็นคือองค์กร7หลังๆก็ทำได้ยากนะครับเพราะว่าโคเลอากาลิก็ยังมีอยู่อาจจะโดนแย่ง comp ได้แต่ถ้าองค์กร7เนี่ยที่มันโดน nerf มา patch ก่อนๆเนี่ยได้ buff มาแล้วนั่นหมายความว่าในปัจจุบันมีอะไรที่โกงกว่านี้อีกเขาถึง buff องค์กร7โอ้เป็นยอร์เดนหมดเลยครับโอกาสการเกิดของยอร์เดน1ทองนะครับมีการเพิ่มขึ้นแล้วก็2ทองก็มีการลดลงแล้วก็3ทองก็มีการลดลงเขากำลังทำให้ comp ที่ค้าขายยอร์เดนเถื่อนตลาดมืดยอร์เดนต้นเกมขายได้แค่ตัว1บาทนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยแบบ comp อาคมเนี่ยมีทั้งแบบมีซิก มีซิกมีป๊อปปี้มีเวกเนี่ยแค่ต้นเกมแบบนี้เล่นอาคมได้อยู่แล้วก็ได้ยอร์เดน3ด้วยบางครั้งมันได้แบบตัว3บาทตัว2บาทอะไรแบบนี้แล้วแบบมันทำให้รวยต้นเกมได้สบายๆไปเลย เขาก็เลย nerf นะครับนั่นหมายความว่า สรุปก็คือ พ่อค้าค้าขายยอร์เดนนะครับจะทำการขาดทุนมากกว่าเดิมเพราะว่ามีโอกาส drop ตัว1ทองแทนแต่จะกลายเป็นว่าตัว2ทอง3ทองจะ drop น้อยมากๆนะครับสำหรับยอร์เดนถ้าพูดเรื่องทองทองนะครับผมขอแนะนำร้านอึ้งเฮงหลีเลยครับผมแนะนำมานานขนาดนี้แล้วครับต้องใช้บริการซะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบริการฝากทองออนไลน์ทำการออมทองเก็บทองได้มากมายนะครับเป็นมหาเศรษฐีกันไปเลยหรือจะเป็นการซื้อทองออนไลน์นะครับราคาดีๆสุดๆข้อมูลทั้งหมดอยู่ใน description ของคลิปนี้แล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของแชมเปี้ยนกันดีกว่าครับเราพูดถึงเผ่าพูดถึง augment มานานมาก แชมเปี้ยนระดับ1ดาวนะครับมีการแชมเปี้ยนระดับ1บาทนะครับมีการโดน nerf ก็คือเคทลิน skill ของเคทลินนะครับโดน nerf ที่เคทลิน3ดาวนั่นหมายความว่าเคทลิน3ดาวจะยิงแรงน้อยลงเพราะว่าทำได้ง่ายสุดๆเพราะว่า comp roll ในปัจจุบันก็โคตรเกลื่อน ถือว่า make sense นะเพราะว่าเคทลินผมว่าผมจำไม่ได้แม่นๆอ่ะแต่คือรู้สึกว่าเคทลินในเซตเนี้ยมันยิงแรงกว่าเคทลินที่เป็น skill เดียวกันในเซต3เยอะมากๆเลยเซต3คือแบบ เอาไว้เล่นแบบต้นเกมแป๊บเดียวจริงๆ late game ก็ต้องขายทิ้งแหละเพราะว่าทำอะไรไม่ค่อยได้ยิงคนไม่ตายถึงจะเป็น3ดาวพอมาเป็นเซต6ตอนเนี้ยตัว3ดาวคือแบบเก็บตัวถึกๆ late game ได้สบายๆเลยด้วย damage 2250นั่นหมายความว่าเคทลินในปัจจุบันนะครับอาจจะเวอร์ไปนิดนึงแถมบางครั้งมันก็ยิงโคตรแม่นทะลุตัวแทงทะลุทุกอย่างมาโดนจินด้านหลังเราตายเละตุ้มเป๊ะไปเลยทีเดียวดังนั้นการโดน nerf ก็ถือว่าสมควรครับ แชมเปี้ยนระดับ 2 บาทนะครับ มีการ buff mana สูงสุดของสเวนนะครับ แล้วก็มีการ heal ต่อการโจมตีโดนศัตรู1ครั้งของสเวนก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับทำให้สเวนอาจจะเป็นตัวแท้งของทาง comp อาคม แล้วก็ comp จักรพรรดิได้ดีมากๆขึ้น เพราะว่าสเวนเนี่ยเป็นตัวแท้งหลักของ comp จักรพรรดิเลย เพราะว่าต้นเกมเนี่ยสเวนมันจะมาก่อนไซออนบางครั้งไม่มาหรือบางครั้งมาช้า เอาจริงตอนนี้ไซออนเป็นแท้งด้วยแหละ แต่ประเด็นคือสเวนมันจะมาก่อน แล้วก็มันจะอยู่แทงได้นานกว่าไซออนเยอะมากๆครับ เพราะว่ากว่าไซออนจะมาสเวนต้องแทงตั้งหลายตาเลยทีเดียว ดังนั้น patch นี้เขามีการ buff สเวนถือว่าน่าสนใจครับ และสำหรับ comp อาคมด้วย เพราะว่าเวกก็แทงได้ยากมากขึ้นสำหรับ comp อาคม การที่สเวนได้ buff ด้วย ก็ถือว่าจะเป็นตัวแทงต้นเกมสำหรับ comp อาคมได้ดีครับ เรามาดูแชมเปี้ยนระดับ 3 บาทกันดีกว่าครับระยะโจมตีของแฮมเบอร์ดิงเกอร์มีการเพิ่มขึ้น เขาน่าจะกลัวแฮมเบอร์ดิงเกอร์เดิน เพราะว่าแฮมเบอร์ดิงเกอร์เนี่ยเป็นตัวสำคัญทั้งใน comp นักประดิษฐ์แล้วก็เป็น comp ยอร์เดนนะครับถึงเอาจริงปัจจุบัน comp ยอร์เดนน่าจะเปลี่ยนเป็นให้น้องติตาน่าแบกละ แต่ว่าสำหรับ comp นักประดิษฐ์หรือว่าบางครั้ง comp ยอร์เดนก็จะให้ไฮเมอร์แบก การที่ไฮเมอร์แม่งเดินเข้าไปโดนตีใกล้ๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่ากลัวครับดังนั้นเพิ่มระยะการโจมตีมาแปลก แต่ว่าก็ค่อนข้าง make sense ครับว่าเขาทำทำไม พลังโจมตีจาก skill ของมาซาฮานะครับก็มีการโดน nerf comp กลายพันธุ์ก็จะเริ่มโดนทีละนิดทีละน้อยและมาซาฮาเป็นตัวที่ใช้เวลาในการฆ่าตัวแท้งนาน แต่กลับกันครับมอสฮาฆ่าตัวบางๆ ได้อย่างเร็วมากๆ ดังนั้นมอสฮาค่อนข้างที่จะควรโดน nerf แหละ แล้วก็บวกกับ comp กลายพันธุ์มันมี buff เพิ่มอยู่แล้วมันโกงอยู่แล้ว ดังนั้นมอสฮาโดน nerf นิดนึงก็ถือว่าโอเคครับโดน nerf แค่นิดเดียวจริงๆ แต่กลายเป็นว่า buff มอสฮา3ดาว นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะได้มอสฮา3ดาว คุณจะได้แบบดีที่สุดจากตัวนี้ไปเลย แต่ถ้าแบบคุณเป็นมอสฮา1ดาวเพียวๆ ก็จะไม่เก่งมากเหมือนแต่ก่อนครับ อันนี้น่าสนใจครับ มาดูแชมเปี้ยนระดับ 4 ดาวกันดีกว่า เซราฟิน น้องร้องเพลงสุดสวยนะครับ มีการได้ buff mana สูงสุด แล้วก็มีความเสียหายและการ heal ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเซราฟินจะเป็นที่นิยมมากขึ้น อาจจะมากับที่ว่าเซราฟินผมว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างที่จะ weak ที่สุดในพวก2แสง3เลย ทาริกโกงอยู่แล้วโกงมากๆเป็นแท้งมี heal มาช่วงกลางเกมได้สบาย กาลิโอมีซีซีเป็นมหึมา มีแท้งสามารถแท้งได้สบายๆแถมมีซีซีด้วย ในทางกลับกันเซราฟินอาจจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งน้อยสุดละกัน คือมันเก่งแหละ คือนางเก่งมากๆแหละเซราฟินมีทั้งทำ damage มีทั้ง heal แต่ประเด็นคือนางน่าจะเก่งน้อยสุดถ้าเทียบกับตัว2แสงตัวอื่น ดังนั้น patch นี้ครับ2แสงโดน nerf เป็นหลัก เซราฟินก็จะมาทำการโดน buff ด้วย อาจจะทำให้เป็นตัวสามัญประจำบ้านใน patch ต่อไป หรือคือ patch นี้ก็ได้ Purge ของเออร์กอตนะครับจะถูกนับว่าเป็นการโจมตีปกติทุก 3 นัดแทน 2 นัด นั่นหมายความว่าพวก Statikk Shiv กุนซูลูนาเฮลิเคนจะใช้กับเออร์กอตได้ดีน้อยลงครับ เพราะว่าต้องทำการยิงได้ 1 นัด อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นการ nerf เออร์กอตให้เก่งลงมานิดนึง จากแต่ก่อนที่เป็นตอนนี้ครับ เรามาดูแชมเปี้ยนระดับ 5 สีทอง Legendary กันดีกว่าครับ เพราะว่า patch ปัจจุบันต้องการให้พวกนี้โดน nerf มากๆครับ เพราะว่าที่ผ่านมาคือพวกตัว 5 บาทเกลื่อนเซิร์ฟไปหมด และมันทำให้ comp อื่นที่ไม่เจอตัว 5 บาทเล่นโคตรยากครับ โบนัสความเสียหายจากการโจมตี Critical Slam ของกาลิโอนะครับ มีการโดน nerf ที่กาลิโอ1ดาวแล้วก็ 2 ดาวนะครับ เป็นการ nerf กาลิโอสายตีแบบสมบูรณ์แบบไปเลย 1 ดาวก็โดน nerf 2 ดาวก็โดน nerf แถมโดน nerf เยอะด้วยลดพลังโจมตีตั้ง 25 นั่นหมายความว่ากาลิโอจะเบาขึ้น แต่ต้องดูว่ากาลิโอมันจะเบาขึ้นเหมือนกับไซออนหรือยัง คือไซออนเนี่ยแม่งโดน nerf จนแบบจากตัว damage ทุบทีเดียวหายกลายเป็นตัวแทงน่ารักไปเลยทีเดียว ต้องมาดูครับว่ากาลิโอถ้าแบบลองใส่ดูแล้วจะยังเล่นได้อยู่ไหม หรือว่ามันจะเริ่มมีคำว่าฝืนโผล่มาแล้ว กลับกันครับระยะเวลา stun พื้นฐานของ skill Super Hero Landing ของกาลิโอนะครับมีการเพิ่มขึ้นที่กาลิโอ1ดาวทำให้กาลิโอนะครับน่าจะเป็นตัวแทงซีซีไปในที่สุดไปเลย พลังชีวิตของไคสานะครับมีการโดน nerf ลง 50 ความเสียหายจาก missile แต่ละลูกของไคสานะครับก็มีการโดน nerf ที่ไคสา1ดาวแล้วก็ไคสา2ดาว แล้วก็มีการ nerf mana เริ่มต้นของไคสานะครับทำให้ skill ได้ช้าลงสุดๆ เป็นการ nerf ไคสาแบบน่าสนใจมากๆครับเพราะว่า nerf ทั้งเลือด nerf ทั้ง mana nerf ทั้งความเสียหาย อาจจะทำให้ไคสาเป็นตัว 5 บาทที่เก่งอยู่ แต่ว่าจะกลายเป็นว่าไคสานั้นต้องแบบอารมณ์แบบค่อนข้างช่วยตัวเองแหละจะไม่ได้แบบอารมณ์แบบต้องแบบมีสองแสงช่วยใส่ item ปุ๊บ2ดาวปุ๊บแม่ง top 4ไปเลย อาจจะเป็นว่าต้องบวกกับการที่ว่าอาจจะเก่งไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก็ยังเล่นได้อยู่เพราะว่าถ้าที่อ่านมาแสงมาโดน nerf นิดเดียวเอง การที่โดนลดเลือดเนี่ยอาจจะทำให้แบบสามารถฆ่าได้ง่ายขึ้นมากๆ เพราะว่า skill ของไคสาที่จะ blink ไป blink มา warp ไป warp มาค่อนข้างทำให้นางโกงอยู่ครับ ส่วน damage ที่ลดลงจากไอ้กระสุนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกัน ต้องมาดู item ด้วยว่า item อื่นๆของไคสะแบบกุนซูอะไรพวกนี้จะโดน nerf ไปด้วยไหม มีการ nerf ความเสียหายของไทม์เคนนะครับเดวอลดลงถึง 30%เลยทีเดียว แล้วก็ไทม์เคน3ดาวฮะ ไทม์เคน3ดาวจะได้รับค่าพลังพื้นฐาน 20 เท่า แล้วเมื่อกลืนเพื่อนร่วมทีมเข้าไป อันนี้เป็น buff อะไรก็ตามที่เราไม่น่ามีสิทธิ์ได้ใช้นะครับ เรานี่คือกูเนี่ย เรามาดูในส่วนของ item กันดีกว่าครับ item เอาจริงๆโดน nerf หรือว่าโดน buff น้อยมากๆ patch ก่อนๆนี่คือแบบอย่างมากแค่ 2 ชิ้นเอง patch นี้มีเยอะขึ้นครับ พลังชีวิตหลังถูกชุบชีวิตด้วย Guardian Angel มีการโดน nerf เยอะมากๆ กลายเป็นแค่ 250 จาก 400 เอง เพราะว่า Guardian Angel ในปัจจุบันเริ่มมีคนมาใช้และประเด็นคือหลังจากที่มีคนแทบไม่ออกเลย GA ถือว่าเป็น item โคตรเปลืองช่อง แต่พอออกปุ๊บแม่งโกงไปเลย มีการโดน nerf ให้ ฟื้นขึ้นมาปุ๊บเลือดเหลือนิดเดียว ไม่เยอะมากแต่ก่อนทำให้ Guardian Angel นะอาจจะเป็น item ที่คนเริ่มปัดทิ้งกันอีกรอบครับ ความเสียหายจากการเผาของ Morellonomicon นะครับก็มีการโดน nerf เหมือนกัน อันนี้ผมว่าในปัจจุบันเนี่ยมีตัวที่แบบเป็น skill AOE หรือเป็นวงกว้างเยอะทั้งเซราฟิน ทั้งกาลิโอ ทั้งแบบบรอมอะไรประมาณนี้โมเรโลเลยโคตรโกงกับพวกนี้ครับ และยังไม่ต้องพูดถึงมอสฮาที่แม่งก็โกงมากๆ ถ้ามันได้โมเรโล แต่นั้นตัด heal นิดนึงก็ถือว่าดีครับ แต่ประเด็นคือผมว่าตัด heal มันก็โอเคนะ เพราะว่า comp ที่แบบ ถ้าคุณต้องออกตัด heal อ่ะคุณควรจะได้แบบรางวัลหรือว่าแบบประสิทธิภาพที่มันดีพอๆกับการที่คุณต้องเสียคาถาหนึ่งอันกับเข็มขัดหนึ่งอันอ่ะ ผมว่ามัน nerf ก็ดี แต่ว่าประเด็นคือผมว่ามันก็จำเป็นอยู่ ความเร็วโจมตีโดยรวมของ Rapid Fire Cannon นะครับก็มีการโดน buff ปัจจุบัน Rapid Fire แม่งค่อนข้างหายไปมากเลยทีเดียว เพราะว่ามีไอเทมอื่นที่สำคัญกว่าโยเนะแบบนี้เออกอดแบบนี้ค่อนข้างน่าออก Rapid Fire มาก แต่ว่าคนไม่ออกทั้งที่มันโคตรจำเป็น เพราะว่ามีไอเทมอื่นที่มันจำเป็นกว่านั่นเองครับ การเผาเป็นความเสียหายของ Sunfire Cape นะครับ ก็มีการโดน nerf เหมือนกัน ก็คือการเผาพวกนี้เหลือแค่ 2 วินาที แล้วก็ผมอ่านข้ามไป โอกาสในการทำงานของ Sunfire นะครับ ก็มีการโดน nerf เหลือแค่ 2 วินาทีเอง อันนี้น่าสนใจนะครับ นักวิจัยปูกระโดดโลดเต้นยิ้มปิ้มป้อมเลยทีเดียว พลังชีวิตจาก Zenlord Portal นะครับ ในด่าน 2 เลือดเท่าเดิม แต่ในด่าน 3 จะมีการเพิ่มเลือด ด่าน 4 ก็มีการเพิ่มเลือด ด่าน 5 ก็จะมีการเพิ่มเลือดไปอีกครั้งนะครับ นั่นหมายความว่าไอเทมปู เข็มขัดบวกกับธนูเนี่ยจะโคตรโกงใน comp ที่ต้องการแทงมากๆนะครับ อย่าง comp ยอร์เดนหรือว่า comp อาคม ออกปูปุ๊บจะโคตรดีเลยนะครับ เพราะว่าการที่ปูได้เลือดเพิ่มขึ้นแบบนี้เนี่ย นั่นหมายความว่าช่วงต้นเกมกลางเกม late game ปูจะสามารถแทงได้ค่อนข้างนานกว่าแต่ก่อนแล้วทำให้ comp พวกนี้เนี่ยสามารถไล่ skill สามารถทำการโจมตีได้ฟรีๆมากขึ้น ถือว่าเป็นการ buff ที่ดีครับ เพราะว่าในปัจจุบัน เราจะออกไอเทมปูเมื่อของเราเหลือ <laughs> เราจะไม่มีความคิดอยากออกไอเทมปูเลย เพราะว่า Zenlord Portal เนี่ยมันใช้เข็มขัด เข็มขัดโคตรจำเป็นในการทำโมเรโลก็ได้ ในการทำวามอก ซึ่งมันโคตรจำเป็นกว่าที่เราจะเอามาบวกกับธนูเพื่อกลายเป็นปู ซึ่งปูมันก็แทงได้ไม่นาน แถมมีการยั่วยุอีก อาจจะดีไม่พอ ซึ่งในปัจจุบันครับมีการเพิ่มเลือดปูมา อาจจะถือว่าดีขึ้นครับ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงเล็กๆกันดีกว่านะครับเร่งเหมือนความแน่ๆที่จะทำเป้าหมายปีใหม่ให้สำเร็จของผมเอาจริงเราก็น่าจะอ่านในพวกนี้เนาะผมว่าเขาจี้ดี Augment ครับมีเปลี่ยนนิดเดียวเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูพลังชีวิตของ Shrug It Off นะครับหรือถึกทนมีการ buff นิดนึงเป็น 3%เลยทีเดียวถึกทนเอาจริงในปัจจุบันผมว่าค่อนข้างโกงนะแต่ถึกทนล้วนไปเลยเนี่ยอาจจะคนเล่นน้อยลงละเพราะว่า Urgot หลังๆทำได้ยากขึ้น แล้วก็มีคนไปเล่น comp อื่นแทนมากกว่า แต่ก็มีคนเล่นอยู่ดีแหละครับถึกทนก็ยังโกงอยู่สำหรับ Augment อันนี้สำหรับถึกทนนะ Tooltip ของ Smoke Bomb มือสังหารจะสะท้อนถึงการลดความเสียหายที่ได้รับ เมื่อพลังชีวิตลดลงถึงจุดหนึ่งแล้ว เหลือคือว่าจะมีการแสดงว่ามือสังหารจะ ได้รับพลังชีวิตลดลงถึงเมื่อไหร่หรอ อันนี้ผมไม่เข้าใจแฮะ การลดความเสียหายของ Smoke Bomb นะครับจากมือสังหารจะลดจาก 100% ก็คือไม่โดน damage เลย กลายเป็น 80%แทนก็คือมือสังหารจะโดน damage อยู่ตอนที่ทำการ Smoke Bomb นะครับ Sunfire Bot และ Weak Spot จะไม่ได้มีเพียงชิ้นเดียวอีกต่อไป ฮะ แต่ก่อนมีชิ้นเดียวเหรอ แต่ก่อนคือแบบมีชิ้นเดียวใน augment เลยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้แฮะ คุณสมบัติ มีแค่อันเดียวครับ การเติบโตของพลังโจมตีและพลังเวทของ Metamorphosis โดน buff ผมคงบอกว่าตัวเองบ้าไปแล้วถ้าผมบอกตัวเองใน patch ก่อนๆว่า Metamorphosis มันจะได้ buff อีกรอบ เพราะว่า buff นี้นะครับของกลายพันธุ์เนี่ย Metamorphosis เนี่ยเป็น buff ที่ค่อนข้างโกง เพราะว่าทำให้พวกโชกาดคอกมอกาสดิน หรือว่าไอ้พวกกลายพันธุ์ทุกตัวเนี่ยมุนโดด้วย มันค่อนข้างถึกใน late game มากๆเลยนะครับ ใช้คู่กับ Ascension หรือว่า Augment Kayle เนี่ยจะทำให้โคตรโกง แต่ว่า Ascension โดน nerf ไปด้วย แล้วก็นี่ก็ buff นิดนึงแบบนิดนึงจริงๆ ก็อาจจะ buff ที่สมบูรณ์ดีครับ เรามาดูแชมเปี้ยนระดับ 1 ดาวกันดีกว่าครับ เขาทำการ buff การเล่นแล้ว พลังโจมตีของการเล่นนะครับ มีการ buff เพิ่มขึ้น แล้วก็ buff mana สุดๆของเกรฟเดี๋ยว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  การเล่นกับเกรฟปัจจุบันก็ยังมีคนเล่นอยู่ใน comp คอกมอไง comp กลายพันธุ์คอกมอเกรฟกับการเล่นถือว่าสำคัญมากๆ การเล่นเป็นตัวแท้งปกปัก คู่กับกาสดิน เกฟเป็นกระสุนแฝดคู่กับคอกมอ และประเด็นคือ patch นี้มัน buff ทั้งคู่เลย ถึงจะเป็นการ buff ที่นิดเดียว แต่มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ช่วยทำให้ comp คอกมอเล่นได้ต่อไปก็เป็นได้ ความเสียหายของ Harsh Lesson ของอีลาอ้อยนะครับก็มีการโดน buff ขึ้นนิดนึง เป็นตัวที่ค่อนข้างโดนเทความสำคัญมากๆเลยสำหรับพี่อ้อยนะครับ เป็นตัว1บาทที่แทงก็แป๊บเดียว damage ก็ไม่มี CC ก็ไม่มี ถือว่าเป็นตัวที่เอามาเล่นแป๊บเดียวจริงๆ หรือก็เอาไว้เล่นเพื่อให้ได้ทหารรับจ้างหรือว่าถึกทนเท่านั้นเอง การ heal ของพี่อ้อยนะครับก็มีการเพิ่มขึ้นที่พี่อ้อย 3 ดาว การลดความเสียหายของคาสดินของนูสเฟียของคาสดินนะครับก็มีการ nerf เหลือแค่ 25%การลดความเสียหายของนูสเฟียของคาสดินนะครับก็กลายเป็น 5 วินาทีแทน ความเสียหายของ Wild Card ของทวิตเฟสนะครับก็มีการเพิ่มขึ้น ที่ 1 ดาว 2 ดาวแล้วก็ 3 ดาวขึ้นทุกเลเวลเลย อันนี้ผมขอบอกก่อนทวิตเฟส2ดาวต้นเกมโคตรเก่งเลยนะ จากคนที่เล่นอาคมมาโคตรบ่อยทวิตเฟส2ดาวใส่ item ถือของนี่คือแบบโคตรเก่งอะวางตัวตรงกลางให้มันปาโดนเยอะที่สุดทวิตเฟสจะสามารถแบกคุณได้สบายๆต้นเกมไปจนถึงกลางเกมเลยทีเดียว ดังนั้นผมหวังว่าอาคมจะเล่นได้ด้วยจากการที่ทวิตเฟสโดน buff แล้วก็มีสเวนโดน buff นะครับ แชมเปี้ยนระดับ 2 ดาว ความเสียหายของพลังของคอกมอมีการสเกลโดยที่กลายเป็น 8% หมดเลย ไม่ดีคือไม่มีการสเกลแล้วนั่นหมายความว่าคอกดาว คอกมอ 2 ดาว ก็จะถือว่าเก่งเท่ากับ 3 ดาวอยู่ดี ต่างกันแค่ว่า stat ของคอกมอนั้นจะดีขึ้นถ้าเป็น 3 ดาว แต่ถ้าเป็นความเสียหายของ skill คอกมอจะ 8%เท่าเดิมหมดเลย มีการ buff ความเร็วโจมตีของทารอนนะครับค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าผมว่านะถ้ามีการ buff ซามิล่าอีกเนี่ย กูเห็นแล้วแบบผมว่า patch เนี้ย patch 12.1 เนี่ย comp จักรพรรดิน่าจะกลับมาเล่นได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนละเพราะว่า buff เยอะมากๆ buff ทุกอย่างเลยยังไม่เห็นโดน nerf เลย น่าสนใจครับ ดังนั้นทารอนจะสามารถจ้วงต้นเกมกลางเกมได้ดีขึ้นครับ อาจจะให้เป็นทารอนแบกเลยก็เป็นได้ แต่ buff นิดเดียวอันนี้ไม่รู้จะแบกไหวไหม ระยะเวลาในการ slow ของ Time Bomb ของซีเรียนนะครับก็มีการเพิ่มขึ้นให้ CC ดีขึ้นกลายเป็น 4 วินาทีแทน แชมเปี้ยนระดับ 3 ดาวนะครับ ความเสียหาย Parallel Convergence ของ Ekko นะครับก็มีการเพิ่มขึ้น ค่อนข้างดีสำหรับตัวมือสังหารแฮะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยเวลาเอา Ekko มาเนี่ยเราเอามาเพื่อแบบค่อนข้าง CC เอามาเพื่อ CC slow ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ buff ความเร็วโจมตีของฝั่งเรามากกว่า จะไม่ค่อยได้สน damage มาก ความเสียหายของ Iron Maiden ของลิซันด้านะครับก็มีการเพิ่มขึ้นหลังจากที่นางโดน nerf แบบโคตรเจ็บปวด อาจจะกลับมาได้บ้างอยู่นะครับ ถ้าแบบ buff แบบ skill โดยตรงไปเลย แถม buff ทุกดาวด้วยเนี่ยสำหรับลิซันด้านะครับ นี่ครับพลังชีวิตของซามิล่านะครับมีการเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ก็สามารถทำให้โดนล้วงจากมือสังหารได้ยากขึ้นนะครับ ถ้ามีเลือดเพิ่มขึ้นบวกกับดูดเลือดซามิล่าน่าจะฟรีได้ด้านหลัง ได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน แล้วก็มีการ buff พลังชีวิตของน้องเวกครับเพิ่มมา 50 เวกในปัจจุบันพอมาแทงได้บ้างได้บ้างแหละ ถึงจะไม่ดีเท่าแต่ก่อนไม่ได้ถึกเท่าแต่ก่อน แต่ก็ยังพอได้อยู่ แต่แค่แบบโอกาสตายมันเยอะกว่าแต่ก่อน จากแต่ก่อนที่แบบแทงได้นานสุดๆ ก็กลายเป็นว่าเวกได้ buff มา 3 2 หรือ 3 patch ติดเลยนี่แหละ buff mana สูงสุดของโอเลียนานะครับทำให้นางใช้ skill ได้เร็วขึ้น เพราะว่าในปัจจุบันคนเล่นนักประดิษฐ์ไม่ค่อยใช้โอเลียนาแบกกันแล้ว ส่วนจินก็จะใช้โอเลียนาเป็นตัว support มากกว่า ซึ่งการที่โอเลียนาได้เริ่มมีบทบาทในการใช้ skill ก็จะถือว่าดีครับ <laughs> พี่แกก็ยังโดน buff ต่อไป อุ้ย ระยะเวลาการ buff เอ้ยระยะเวลาการ stun ของไซออนนะครับมีการเพิ่มขึ้นที่ไซออน1ดาวเนี่ย แล้วก็ความเสียหายก็เพิ่มขึ้นนิดนึงที่ 1 ดาวพอ นั่นหมายความว่าเขาอยากให้ไซออนเนี่ยมี damage บ้างเวลามันใช้ skill แต่ก็ไม่อยาก buff เยอะเกินไปจนแม่งทุบทีเดียวที่แตกหายไปเลย มีการ nerf พลังชีวิตของกูทำคลิปอะไรแม่ง nerf ตลอดเลย พลังชีวิตของโยเนะนะครับมีการโดน nerf นิดนึงทำให้โยเนะตายได้ง่ายขึ้น อาจจะต้องใช้ดูดเลือดจำเป็นมากๆไปเลย อาจจะต้องใช้Bloodthirst แทน GA แฮะเพราะว่า GA โดน nerf ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อาจจะต้องวางโยเนะไว้ด้านหลังหน่อยแทน เพราะว่าในคลิปล่าสุดเนี่ยในคลิปวิธีเล่น comp โยเนะให้ชนะเนี่ย ผมให้โยเนะวางด้านหน้าไปเลย เพราะว่าเราต้องการให้มันตีเร็วๆ ใช้ skill ไวๆ ถ้าเลือดมันเหลือแค่นี้เนี่ยอาจจะตายก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีดูดเลือดอาจจะตายก่อนก็ได้ เจเป็นระดับ 5 ดาว buff mana สุดๆของวิกเตอร์ ว้าว ไม่น่าเชื่อ ในที่สุด โอ้ ขอบคุณมากเป็นของขวัญปีใหม่ที่โคตรดี มึง buff mana สุดๆของวิกเตอร์ กลับมาเท่าเดิม ถ้าใครจำได้นะครับวิกเตอร์เคย mana สูงสุด 140 แม่ง buff เป็น 150 เพราะอะไรไม่รู้ คนที่แบบเป็นทีมงาน TFT เขาแบบคงไปนั่งแบบนั่งพักเล่น TFT สักตาแล้วแบบคงไปเจอคนที่แบบได้ augment ทรงภูมิ 6 เจอวิกเตอร์ไล่ skill รัวๆก็เลยแบบ nerf แม่งเลยตัวนี้แม่งโกง แล้วพอไปเล่นรอบอื่น แม่งเล่นไม่ได้เลย ก็เลย nerf ตอนแรกให้กลายเป็น 150 แล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกผิดก็เลย buff คืนกลับมากลายเป็น 140 ก็คือวิกเตอร์กลับมาเท่าเดิม เท่าเดิมเลย อย่าเรียกว่า buff เรียกว่าปลด nerf เรียกว่า reroll nerf มากกว่า แต่ก็ถือว่าดีครับ เพราะว่าวิกเตอร์เป็นตัวค่อนข้างสำคัญในการเป็นตัว 5 บาท comp อาคมต้องการวิกเตอร์ แต่ comp อื่นแทบไม่ได้ใช้เลย ดังนั้นวิกเตอร์ให้มันมีบทบาทใน meta มากกว่านี้หน่อยเถอะ แทนที่จะเป็นแค่ตัว 5 บาทตัวหนึ่งที่คนลืม แต่ผมดีใจนะที่เขา buff วิกเตอร์สักทีหวังว่าในอนาคตจะมีอีกนิดนึง เพราะว่าผมชอบวิกเตอร์มากๆ แต่เสียใจตรงที่ว่าพี่แกเล่นโคตรยากมากๆ เพราะว่า skill พี่แกแม่งใช้นานสุดๆ มีการเพิ่มพลังเวทนะครับของ Chalice of Power เป็น 35%หรือว่าเป็นถ้วยบูชาชาบูนั่นเอง แล้วก็มีการ nerf โบนัสพลังโจมตีของ Statikk Shiv นะครับ เหลือแค่ 10%เอง แล้วก็มีการแก้ไข bug กับ Hyper Roll นะครับ Hyper Roll ก็มีการ buff ไอปูเหมือนกันนั่นหมายความว่าทุกคนถ้าใครเป็นแฟน Hyper Roll นะครับ ก็ใช้ปูได้อยู่ แต่ผมไม่ได้เล่น Hyper Roll มากขนาดนั้นแฮะ แล้วก็ Hyper Roll ผมว่ามันก็ค่อนข้าง balance ตาม patch ปัจจุบันของพวกเราแหละ แล้วก็มีการแก้ไข bug โดยรวมไปนะครับ ไม่น่ามีอะไรที่แบบสำคัญ game changing หรือว่าแบบเกมทำลายเกมเนาะใน bug ที่มีปัจจุบันดังนั้นผมขอข้ามนะครับ สรุปก็คือ หลังจากที่อ่านมาโดยรวม แม่งโคตรดันจักรพรรดิเลย มัน buff ทั้งสเวน มัน buff ทั้งจักรพรรดิ buff ทั้งทารอนทำให้ buff ทั้งหมดเนี่ยทำให้จักรพรรดิน่าจะกลับมาเล่นได้อยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ buff พลังโจมตีอะไรของซามิล่าหรือว่าทารอนมากเท่าไหร่เลย มีแค่ buff ของทารอนที่ให้ตีเร็วขึ้นนิดนึง ผมห่วงว่าทารอน จะไม่น่ามี comp ของตัวเอง และผมห่วงว่าซามิล่าอาจจะยังแรงไม่พอเทียบกับตัวอื่น patch นี้นะครับไม่มีจิน ซึ่งจินถือว่าดีแล้ว แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ patch นี้ไม่มีจิน ไม่มีจิง แล้วก็ไม่มีตัวอื่นๆนะครับที่ค่อนข้างโกงในปัจจุบัน ไม่มีลักด้วยอ่ะคือโดนมาหมดแล้วแหละกายพันธุ์โดนนิดเดียวมี buff ด้วยซ้ำมีแค่คอกมอนะครับที่เขาอยากจะให้มัน balance มากขึ้น โชกาดไม่โดน พวกกายพันธุ์โดนนิดเดียวมากๆกลายเป็นว่าเขามาโฟกัสที่กาลิโอกับไคสะแทนมากๆเลยนะครับ patch นี้ถือว่าเป็น patch ที่น่าสนใจมากๆนะครับต้อนรับปีใหม่ แต่ผมรู้สึกว่า ผมมีความรู้สึกอะว่ามันจะต้องมี comp อะไรแปลกๆโผล่มาแน่นอน เพราะว่ามือสังหารก็รอด อากาลิก็รอด มันโดนมาแล้วแหละ มันโดน nerf มาแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังเกลื่อนอยู่ ผมว่าเขาน่าจะลองเชิงหลังจากนี้มากกว่าว่า comp อากาลิ comp มือสังหารเนี่ยจะเป็นยังไงต่อ เพราะมีการ buff ทั้งจักรพรรดิมีการ buff ทั้งนักประดิษฐ์ ทำให้ comp พวกนี้นะครับสามารถน่าจะมีพื้นที่เล่นได้มากขึ้น แล้วก็มีการ nerf ส่องแสง แต่คำถามสำหรับผมคือมันจะพอหรือเปล่าในการ nerf ส่องแสง ไคสะ nerf เนี่ยผมว่าพอแล้วกาลิโอผมว่าก็ค่อนข้างพอละแต่ส่องแสงอันนี้ไม่รู้แฮะ เพราะว่าทาริกก็ไม่โดน เซราฟินได้ buff แทนซะด้วยส่องแสงอะส่องแสง3อาจจะยังอยู่หรือเปล่า ต้องมารอดูกันดีกว่าครับ แผนนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีเวลาอีกประมาณ 1 เดือนกว่าๆในการอัพ rank นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ TFT Set 6.5 นะครับ ถือว่าเริ่มตื่นเต้นแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราเล่น TFT Set 6 กันมา สักพักและเดือน 2 เดือนแล้ว มารอดูกันดีกว่าครับว่า patch นี้ 12.1 จะทำให้ TFT Meta เราสนุกขึ้น เครียดขึ้น หรือว่าจะทำให้เราเลิกเล่นกันไปสักพักเลย และจะมี comp อะไรแปลกๆโผล่ออกมาอีกไหม ถ้ามีก็ติดตามจากช่องนี้ได้เลยนะครับ ช่อง zalvo แล้วนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ